สวัสดีครับ ผมนายสุเทพแก้วเรืองนะครับ เจ้าหน้าที่การพาณิชย์สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้งานระบบจัดเก็บและบริการข้อมูลทะเบียนพาณิชย์นะครับ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ ให้กับส่วนท้องถิ่นอปท.ทั่วประเทศนะครับ เราจะพิมพ์ที่ URL นะครับ http://regcom.dbd.go.th/mainweb/ นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะฮะ เป็นหน้าตาของระบบจัดเก็บและบริการข้อมูลทะเบียนพาณิชย์นะครับ เรามาเข้าสู่ระบบกันก่อนเลยนะครับ คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ และเราก็จะพิมพ์รหัสผู้ใช้งานนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างของระบบจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของจดทะเบียนจัดตั้งทะเบียนพาณิชย์ก่อนนะครับ เราจะมาใช้วิธีการเรียนรู้แบบรวบรัดและก็เข้าใจง่าย ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราคลิกไปที่จดทะเบียนจัดตั้งนะครับ ทะเบียนพาณิชย์เมื่อเข้าสู่หน้าต่างแล้ว ให้เราพิมพ์ชื่อนายทะเบียนนะครับ ด้านขวามือนะครับ ส่วนวันที่รับจดทะเบียน ตรงนี้ต้องใส่นะครับ ที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงจะต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เป็นวันที่ 7 เดือน 11 2555 นะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะฮะ มาดูชื่อผู้ประกอบพาณิชยกิจนะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะครับ เราใส่เลขที่บัตรประชาชนไปครับ ใส่วันเกิดนะครับ แล้วก็อายุนะครับ สัญชาติไทย คำนำหน้าชื่อเป็นนายนะครับ ถ้าเป็น ผู้หญิงก็ต้องเป็น นางสาวหรือว่านางนะครับ แล้วแต่ และเราก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ พิมพ์ชื่อสกุลนะครับ คำนำหน้าชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อสกุลภาษาอังกฤษนะครับ ที่อยู่นะครับ และเราก็มาใส่ตำบลนะครับ อันนี้เป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ถ้ามีโทรสารก็ใส่ด้วยนะครับ อันนี้เราใส่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะ ใส่ที่ข้อมูลที่มันมีเครื่องหมายดอกจันที่สำคัญก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอื่นเราก็สามารถกรอกในช่องนี้ได้นะครับ เรามาดูส่วนที่2ก็คือ ชื่อที่ใช้ในการประกอบพาณิชยกิจนะครับ เราใส่ชื่อพาณิชยกิจที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ วันที่เริ่มประกอบกิจการนะครับ วันที่ขอจดทะเบียนนะครับ ใส่จำนวนเงินทุนที่นำมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดู ชนิดแห่งพาณิชยกิจนะครับก็คือวัตถุประสงค์นั่นเองว่าเราทำกิจการอะไร เราก็มาคลิกตรงที่เป็นแว่นขยาย เราเลือกวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ มาดูที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นที่ตั้งที่เป็นที่อยู่เดียวกับผู้ประกอบพาณิชยกิจก็เราก็ติ๊กเครื่องหมายนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ตรงชื่อผู้จัดการนะครับถ้าเป็นบุคคลเดียวกับผู้ประกอบพาณิชยกิจ เราก็ติ๊กเครื่องหมายนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดหน้าถัดไปเลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ รายละเอียด นะครับ เป็นรายละเอียดเว็บไซต์นะครับ อันนี้เราไม่มีเราจะไปหน้าถัดไปเลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นในหน้ารับโอนพาณิชย์นะครับ อันนี้เราไม่มีเราก็กดถัดไปเลยนะครับ หน้านี้เป็นหน้าของที่ตั้งสำนักงานสาขา ถ้าเรามีที่ตั้งสำนักงานสาขาของธุรกิจเราเราก็ คลิกข้อมูลตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใส่ข้อมูลไป แต่นี้เดี๋ยวผมจะผ่านเลยนะครับอันนี้คือจะไม่มี เราคลิกหน้าถัดไปเลยครับ หน้านี้เป็นหน้าของผู้เป็นหุ้นส่วนหรือว่าเงินลงทุนนะครับในกรณีเป็นนิติบุคคลหน้านี้เราก็ข้ามได้เลยครับเป็นหน้าถัดไปเลย แล้วก็หน้าอื่นๆนะครับเป็นการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับ ธุรกิจนะครับอันนี้เราก็ผ่านไปหน้าถัดไปเลยครับ หน้านี้สำคัญมากนะครับเป็นหน้าของเอกสารแนบหมายความว่าเวลาเราจดทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะมีเอกสาร เกี่ยวกับการจดทะเบียน ซึ่งเราจะต้องสแกนแล้วก็จะ นำไฟล์ที่สแกนนั้นเข้ามาสู่ในระบบนะครับ อันนี้ผมสแกนเป็นไฟล์ ภาพนะครับเป็นไฟล์ JPEG หรือไฟล์ GIF นะฮะ อันนี้ผมสแกนไปแล้วผมก็จะเลือกไฟล์ ภาพที่เราสแกน เป็นข้อมูลนะครับ อันนี้ผมกลับมาที่หน้าข้อมูลหลักนะครับ เราได้สแกนไฟล์ภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปเราก็จะบันทึกนะครับ กดบันทึกเลยนะครับ ครับพอบันทึกเสร็จเราจะได้เลขที่คำขอนะครับ ก็เป็นมันจะรันอัตโนมัตินะครับ ได้เลขที่คำขอและก็เลขทะเบียนที่เป็นบัตรประชาชนนะครับ เราก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ ต่อมาเรามาดูสอบถามดูนะครับว่าเราได้จดทะเบียนไปแล้วนะครับ เราใส่วันที่นะครับที่วันที่จดนะฮะ แล้วก็วันที่รับนะครับแล้วเรากดค้นหาเลือกทะเบียนพาณิชย์นะครับ กดค้นหาดูนะครับ เราก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับในตาราง นะครับ tepmarketing เทวดาการตลาดนะครับอันนี้ได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่รับจดก็คือวันที่7นะครับ เราคลิกดูได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราจดทะเบียน จัดตั้งนะครับ ทะเบียนพาณิชย์ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาสู่เมนูหลักนะครับ เมนูหลักเราจะมาพิมพ์ใบสำคัญกันนะครับเวลาเราจดเสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์ใบสำคัญทะเบียนพาณิชย์นะครับ ก็มาที่หัวข้อ การพิมพ์ใบสำคัญทะเบียนพาณิชย์นะครับ ถ้าเราจำเลขทะเบียนไม่ได้นะครับเราก็กดที่แว่นขยายนะครับ และเราก็เลือกคำขอนะครับที่จดทะเบียนไปเมื่อสักครู่นะครับ พิมพ์ใบสำคัญนะครับเวลาจดจัดตั้งเราจะใช้ฉบับจริงนะครับติ๊กตรงฉบับจริง ออกให้นะวันที่7เดือน11นะครับนายทะเบียนก็ใส่ชื่อนะครับพิมพ์ชื่อนะครับ เรามาเลือกพิมพ์เลยนะครับ ครับเมื่อเรากดพิมพ์บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เรากดซ้ำไปนะครับ ก็จะสู่หน้าตาของ ใบสำคัญนะครับ ซึ่งมันจะออกอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับที่เรา ใช้เวลาใช้เครื่องอ่านได้นะครับก็จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนพาณิชย์นะครับ และเราก็กดปริ้นนะครับ อันนี้ผมปริ้นให้ดูนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการจดทะเบียนจัดตั้งนะครับก็ได้ใบสำคัญออกมานะครับ ก็ สำหรับบทแรกนะครับที่เราได้สอนไปก็ คงจะมีเท่านี้นะครับ ส่วนบทที่2เป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการเลิกนั้นเดี๋ยวจะสอนในบทต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ